สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราหยิบเรื่องที่อาจจะดูซับซ้อนนิดนึง แต่ก็น่าสนใจมากครับ คือการประมาณเวลาการตายในสัตว์
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากในงานด้านนิติเวชศาสตร์สัตว์เลยนะคะ
ครับ เราจะอ้างอิงข้อมูลจากตำราด้านนิติพยาธิวิทยาทางสัตวแพทย์กัน คือพอเราไปเจอซากสัตว์เนี่ยคำถามแรก ๆ เลยคือ มันตายมานานแค่ไหนแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การประมาณเวลาหลังการตายหรือที่เราเรียกกันว่า postmortem interval PMI เนี่ย มันไม่มีวิธีไหนวิธีเดียวที่บอกได้เป๊ะๆนะคะ แต่ต้องอาศัยการดูการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างประกอบกันไป
ครับผม อย่างแรกสุดที่คนมักจะนึกถึงเลย คือร่างกายมันจะเย็นลง อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันแรกเลยคือ Algor Mortis ค่ะ การที่อุณหภูมิร่างกายค่อย ๆ ลดลงจนเท่ากับสภาพแวดล้อม
ปกติเขาวัดกันยังไงครับ
ก็โดยทั่วไปจะวัดทางทวารหนักค่ะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่แบบสัตว์ป่าหรือซากที่เครื่องในถูกเอาออกไปแล้ว อาจจะต้องวัดที่อื่นแทนอย่างเช่นกล้ามเนื้อต้นขาหรือในโพรงจมูก
อ๋อ ครับ
มีงานวิจัยในสุนัขบีเกิลนะคะ เขาพบว่าถ้าเราวัดอุณหภูมิที่ลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วงประมาณ 10 ชั่วโมงแรกเนี่ย ก็พอจะช่วยประมาณเป็นช่วงเวลาได้เหมือนกันค่ะ
แต่ก็คงมีปัจจัยอื่นเยอะเลยใช่ไหมครับ ที่ทำให้อุณหภูมิลดเร็วช้าต่างกัน
เยอะมากค่ะ ขนาดตัวขน ความชื้น อุณหภูมิอากาศ ลม พวกนี้มีผลหมดเลยค่ะ
ครับผม แล้วอาการที่แบบตัวแข็งทื่อล่ะครับ อันนั้นคืออะไรครับ
อ๋อ นั่นคือ rigor mortis ค่ะ หรือสภาพแข็งทื่อหลังตาย เกิดจากกล้ามเนื้อมันหดเกร็งค้างไว้หลังตายค่ะ
มันเริ่มเกิดตอนไหนครับหลังตาย
จะเริ่มเห็นได้ตั้งแต่ประมาณ 1-6 ชั่วโมงหลังตายค่ะ แล้วก็จะแข็งเต็มที่อยู่พักหนึ่งอาจจะหลายชั่วโมงหรือเป็นวันเลยก็ได้ แล้วก็จะค่อยๆคลายตัวไป
มีลำดับการเกิดไหมครับว่าเริ่มจากตรงไหนก่อน
มีค่ะ ส่วนใหญ่จะเริ่มจากกล้ามเนื้อมัดเล็กๆก่อน อย่างเช่นกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้า ขากรรไกร คอ แล้วก็จะไล่ลงไปตามลำตัวแขนขาค่ะ ตอนคลายตัวก็ลำดับคล้ายๆ กันแต่ย้อนกลับ
อ๋อ ครับครับ
หัวใจนี่เป็นอวัยวะที่น่าสนใจนะคะ กล้ามเนื้อหัวใจโดยเฉพาะห้องล่างซ้ายเนี่ยจะหดตัวเร็วและแรงมากหลังตาย
แล้วอะไรมีผลกับความเร็วในการเกิด Rigor Mortis บ้างครับ
ปัจจัยหลักๆก็คือปริมาณไกลโคเจนในกล้ามเนื้อค่ะ ถ้าสัตว์ออกกำลังกายหนักๆก่อนตาย ไกลโคเจนน้อยก็จะเกิด rigor mortis เร็วขึ้น คลายเร็วขึ้นด้วย
อืม
แล้วก็อุณหภูมิค่ะ ทั้งอุณหภูมิร่างกายตอนตายกับอุณหภูมิสิ่งแวดล้อม ถ้าร้อนก็จะเกิดเร็วขึ้นค่ะ
นอกจากเย็นลงแข็งทื่อแล้ว มีเรื่องสีผิวหรือรอยอะไรที่เห็นได้ชัดๆ ในช่วงแรก ๆ อีกไหมครับ
มีค่ะ คือ livor mortis หรือที่เรียกว่ารอยตกตามแรงโน้มถ่วง
อ๋อ ที่เป็นจ้ำๆม่วงๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เกิดจากเลือดมันไหลไปกองรวมกันในหลอดเลือดฝอย ตามส่วนของร่างกายที่อยู่ต่ำสุดตามแรงโน้มถ่วงนะคะ จะเริ่มเห็นได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงหลังตาย
ครับ
สิ่งสำคัญของ livor mortis คือหลังจากประมาณ 12-24 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย รอยนี้มันจะคงที่หรือ fix ค่ะ คือถึงเราจะขยับซาก พลิกตัวซาก รอยเลือดพวกนี้ก็จะไม่เคลื่อนตามตำแหน่งใหม่แล้ว
โห นี่มีประโยชน์มากเลยสิครับ แสดงว่าถ้าเจอรอยคงที่แล้ว มันอยู่ผิดที่ผิดทาง ก็บอกได้เลยว่ามีการเคลื่อนย้ายซาก
ใช่เลยค่ะ เป็นหลักฐานสำคัญมากในการสืบสวนเลยค่ะว่าซากถูกเคลื่อนย้ายหลังตายไปแล้วระยะหนึ่งหรือไม่
ครับ หลังจากผ่านช่วงแรก ๆ พวกนี้ไปแล้ว ก็จะเข้าสู่กระบวนการที่อาจจะดูไม่ค่อยน่ามองเท่าไหร่ คือการเน่าสลายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ decomposition หรือการเน่าสลาย อันนี้ก็เป็นตัวบอกเวลาที่สำคัญมาก ๆ เหมือนกันค่ะ
มันเกิดจากอะไรครับ
หลักๆ ก็เกิดจากแบคทีเรียค่ะ ทั้งที่อยู่ในร่างกายอยู่แล้ว โดยเฉพาะในลำไส้ กับแบคทีเรียจากข้างนอก มันจะเริ่มย่อยสลายเนื้อเยื่อต่าง
สัญญาณแรก ๆ ที่เห็นคืออะไรครับ
ๆ มักจะเริ่มเห็นเป็นสีเขียวคล้ำๆ บริเวณผนังท้องด้านล่างขวาก่อนค่ะ แล้วซากก็จะเริ่มบวมขึ้นจากแก๊สที่แบคทีเรียผลิตออกมา แล้วก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของการเน่า
อุณหภูมิความชื้นมีผลมากเลยใช่ไหมครับกับความเร็ว
มาก ๆ ค่ะ ถ้าร้อนชื้นก็จะเน่าเร็วมาก ถ้าหนาวแห้งก็จะช้าลงเยอะเลย อวัยวะภายในก็จะเริ่มอ่อนนุ่ม เปลี่ยนสีไป ตับนี้บางทีเห็นเป็นลายๆ เหมือนคนเป็นโรคตับเลยค่ะ
ครับ
กระเพาะอาหารก็อาจจะย่อยตัวเองจนทะลุได้หลังตาย ส่วนกระบังลมเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวกั้นอยู่พักหนึ่งทำให้การเน่าในช่องท้องยังไม่ลามขึ้นไปช่องอกทันที
มีปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ อีกไหมครับ นอกจากร้อนชื้น
มีค่ะ อย่างเช่นถ้าซากถูกแช่แข็งมาเนื้อเยื่อต่างๆ มันจะดูเป็นสีชมพูเรือๆทั่วไปหมดเลย ซึ่งอันนี้ต้องแยกให้ออกจากภาวะเลือดคั่งจริง ๆ หรือว่าพิษจากคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ
อ๋อครับ
หรือการฝังดินก็มีผลค่ะ ความลึกอุณหภูมิดิน ความชื้นในดิน ชนิดของดินพวกนี้มีผลต่อความเร็วในการเน่าทั้งนั้น
ผมเคยได้ยินเรื่องซากที่ไม่เน่า แต่แห้งไปเลยเหมือนมัมมี่ อันนี้เกิดได้ยังไงครับ
อ๋อใช่ค่ะ เรียกว่า mummification ค่ะ การกลายเป็นมัมมี่จะเกิดในที่ที่แห้งมากๆ แล้วก็มีลมถ่ายเทได้ดี อาจจะร้อนหรือเย็นก็ได้นะคะสำคัญคือความแห้ง
ครับ
พอร่างกายขาดน้ำมากๆ แบคทีเรียก็ทำงานต่อไม่ได้ การเน่ามันก็เลยหยุดไปเลยค่ะ ซากก็จะแห้งๆ แข็งๆ หนังติดกระดูกไปเลย
มีแบบอื่นอีกไหมครับ นอกจากแห้งไปเลย
มีแบบที่ตรงกันข้ามกันค่ะ คือ adipose หรือไขสบู่ อันนี้จะเกิดในที่ที่ชื้นมากๆ แล้วก็แทบไม่มีอากาศเลย อย่างเช่นซากที่จมน้ำหรือว่าฝังในดินที่แฉะๆ
ไขสบู่
ค่ะ ไขมันในร่างกายมันจะเกิดปฏิกิริยาเคมี เปลี่ยนไปเป็นสารลักษณะคล้ายๆขี้ผึ้งหรือสบู่ สีออกขาวๆเทาๆค่ะ ซึ่งกระบวนการนี้ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนๆเลย
โห มีหลายรูปแบบมากเลยนะครับ ทีนี้ข้ามมาที่เรื่องของแมลงมั้งครับ เห็นว่าพวกนี้เป็นเหมือนนักสืบตัวจิ๋วเลย
ใช่ค่ะ มีประโยชน์มากในทาง forensic entomology หรือกีฏวิทยาทางนิติเวช โดยเฉพาะพวกตัวอ่อนแมลงวันที่เราเรียกกันว่าหนอนนะคะ
ครับ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ชนิดของแมลงวันแล้วก็ระยะการเจริญเติบโตของหนอนที่เจอที่ซากเนี่ย มันจะช่วยบอกได้ว่าแมลงวันมาวางไข่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งมักจะสัมพันธ์กับเวลาตายได้ค่อนข้างดี
อ๋อ ต้องเทียบกับวงจรชีวิตมัน
ใช่ค่ะ ต้องเอาไปเทียบกับข้อมูลวงจรชีวิตของแมลงวันชนิดนั้นๆ แล้วก็ต้องดูอุณหภูมิที่เกิดเหตุด้วยนะคะ เพราะอุณหภูมิมีผลต่อความเร็วในการโตของหนอนมาก
การเก็บตัวอย่างหนอนนี่สำคัญไหมครับ ต้องทำยังไงเป็นพิเศษหรือเปล่า
ๆ สำคัญมากค่ะ ต้องเก็บให้ถูกวิธี ที่สำคัญคือห้ามเอาไปดองแอลกอฮอล์ตอนที่มันยังเป็นๆอยู่เด็ดขาดนะคะ เพราะตัวมันจะหด และจะทำให้เรากะอายุหรือระยะการเติบโตของมันผิดไปได้
ครับ แล้วส่วนใหญ่จะเจอหนอนตามส่วนไหนของซากครับ
ก็มักจะเจอตามช่องเปิดตามธรรมชาติของร่างกายค่ะ ตา จมูก ปาก ทวารหนัก หรือตามบาดแผลต่างๆ หรือถ้ามีการผ่าซากก็อาจจะเจอในโพรงร่างกายได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับที่ว่าแมลงแต่ละชนิดก็มีตารางเวลาของมันเองในการเข้ามาที่ซาก แสดงว่าความรู้เรื่องชีววิทยาแมลงในพื้นที่นั้นๆ ก็สำคัญพอๆกับความรู้ด้านพยาธิวิทยาเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นศาสตร์ที่ต้องบูรณาการความรู้หลายด้านจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห ฟังมาทั้งหมดนี้การประมาณเวลาการตายนี่มันซับซ้อนแล้วก็มีปัจจัยให้คิดเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าดูแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วจะฟันธงได้เลย
ใช่ค่ะ ไม่มีวิธีไหนที่สมบูรณ์แบบหรือแม่นยำ100%ค่ะ ต้องอาศัยข้อมูลจากการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างประกอบกัน ทั้ง Algor Mortis Rigor Mortis Livor Mortis ดูระดับการเน่าสลาย สภาพแวดล้อมที่ซากอยู่ และก็แน่นอนค่ะ ข้อมูลจากแมลงที่เจอ ทั้งหมดนี้เหมือนเอามาต่อจิ๊กซอว์ค่ะ
ครับ เพื่อให้ได้ภาพรวมแล้วก็ช่วงเวลาที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลนี้มีค่ามากในการสืบสวนคดีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ค่ะ
การทำความเข้าใจกระบวนการหลังความตายพวกนี้ทำให้เราเห็นจริง ๆ นะครับว่า แม้แต่ในความเงียบร่างกายก็ยังเล่าเรื่องเกี่ยวกับเวลาที่ผ่านไปได้อยู่
ค่ะ แล้วมันก็ย้ำเตือนเราถึงความละเอียดอ่อนของการทำงานด้านนิติวิทยาศาสตร์นะคะ ที่ต้องอาศัยทั้งความรู้ ประสบการณ์ การสังเกตที่เฉียบคม แล้วก็การตีความข้อมูลอย่างรอบคอบที่สุด
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องการประมาณเวลาการตายในสัตว์กันไปพอสมควรเลยนะครับ จากมุมมองทางนิติพยาธิวิทยา หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ